สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ สินค้าขายดีอีกตัวของทางร้านครับ เป็นกางเกงเอวยืดขายาวนะครับ งาน USA นะครับ ตัวนี้สินค้าขายดีขายได้ทั้งปีครับ เอวยืดยืดขายง่าย ๆนะครับ สินค้าที่คัดมาเรียบร้อยครับ คัดมาเรียบร้อย พร้อมขายได้เลยครับ เอวยืดทุกตัว ยืดอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้ครับ ยืดทั้งตัวขายง่าย ๆ ครับ ประมาณนี้ครับดู ตัวอย่างกันนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆเลยเนี่ยประมาณนี้เลย อย่ามาเอวยืดทุกตัวครับขายง่ายๆครับ ใครที่มีกลุ่มลูกค้า ไซส์ใหญ่ๆก็มีเยอะนะครับ L X L 2 X 3 X 80 โล 90 โล 100 โล ได้หมดเลยสวยเป็นงานที่เราคัด แต่หัวผ้าครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับ คัดออกหมดครับ สินค้านี่ใหม่กิ๊บๆเนี่ยยิงป้ายเรียบร้อยนะครับ สวยงามเรียบร้อยสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับพร้อมขายได้เลย นี่ แบบนี้เลย สวยๆทุกตัวยืดๆ ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อย พร้อมขายได้เลยนะครับ พร้อมขายได้เลย สีดำดำ ดำก็ดำสนิทนะครับดำสนิท ดำสนิทเลย นี่ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนี่ย36 38 40แบบนี้เลยนะครับ ค้าขายง่ายๆครับ ใครที่มีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ๆอยู่จัดได้เลยนะครับ วัยรุ่นใส่ได้แม่บ้านใส่ได้นะครับนี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลย ใครที่แบบหา กางเกงไซส์ใหญ่ๆอยู่จัดได้เลยนะครับไซส์ใหญ่ๆอยู่ ดูตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่งนะครับ เป็นสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายกันเลย ไม่ต้องทำอะไรเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ ขากระบอกขาเด็กปนๆกันไปนะครับ แต่ว่าย้ำว่าเอวยืดทุกตัวนะครับ เอวยืดทุกตัวขายง่ายๆเลย เอวยืดทุกตัว ยืดอย่างนี้เลย สินค้าสวยมากๆเราคัดแต่หัวผ้านะครับ คัดแต่หัวผ้า ตำนงตำหนิเราไม่เอาครับ เราโยนทิ้ง เอาแต่หัวผ้าให้อย่างเดียว สินค้านี่สภาพแบบกริบกริบ สภาพแบบกริบกริบ ยิงป้ายเรียบร้อย เรียบร้อย พร้อมขายได้เลยนะครับ พร้อมขายได้เลยเนี่ยดำก็ดำอย่างนี้ดำสนิทสนิทอย่างนี้นะครับยืดยืดอย่างนี้ ยืดทุกตัวนะครับ ยืดทุกตัว สวย ใครที่อยากจะลองขายดูครับลองดูครับแล้วจะติดใจครับ เพราะสินค้าเอวยืดเป็นงานที่ขายง่ายๆครับการจำกัดไซส์ มันจะไม่เยอะเหมือนพวกเอวซิปเนี่ยเอวยืดเนี่ยยืดตามตัวเลยครับ ขึ้นลงได้ 2-3 ไซส์ไม่ต้องกลัว เล็กก็มีเล็กเอว27 28ก็มี เป็นงานอเมริกามันจะตัวใหญ่เยอะครับคุณภาพผ้าก็เกรด A เนี่ยขาบานๆนี่ก็มี ขาบานๆสีขาวก็มี สีขาวก็ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ สวย ยืดอย่างนี้เลย สินค้าคัดแต่หัวผ้านะครับคัดแต่หัวผ้าสวยมาก ที่อยากลองขายในแนวนี้อยู่ลองดูครับแล้วจะติดใจนะครับแล้วจะติดใจ เรียบขายง่ายๆครับสวยเนี่ยสวยจริงๆสีคมเข้มอ่ะตรงตัวป้ายยังติดห้อยมาเลยครับเนี่ยป้าย ครับเป็นโบโลเนี่ยป้ายเนี่ย มันติดมาจากห้างแต่ติดมาจากโรงงานเลย สวย โอเคครับตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับเป็น กางเกงสไตล์แบบทำงานได้ลำลองได้งาน USA เอวยืดทั้งตัวนะครับย้ำว่าเอวยืดทั้งตัวครับขายง่ายๆครับขายได้ทุกตลาดนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับใครสนใจไงก็ ทักมาเลยนะครับสวัสดีครับ